ค่ะในวันนี้ที่สำนักงานกกต.ได้มีการพิจารณาปมหุ้นสื่อของนายธนาธรและได้มีนายศรีสุวรรณจรรยาเดินทางเข้ายื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวด้วยค่ะ ค่ะความเคลื่อนไหวที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งมีวาระการประชุมเกี่ยวกับการพิจารณาการโอนหุ้นสื่อในบริษัทวีลัคมีเดียของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งหากกกต.เห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอให้ฟังได้ว่าเป็นการกระทำที่อาจขัดต่อกฎหมายก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนายธนาธรเพื่อให้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อคณะกรรมการช่วยตรวจสอบสำนวนต่อไปค่ะโดยในวันนี้ได้มีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเดินทางยื่นคำร้องเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโอนหุ้นสื่อในบริษัทวีลัคมีเดียของนายธนาธรต่อกกต.เพื่อให้เป็นข้อมูลในการพิจารณาวินิจฉัยของที่ประชุมค่ะซึ่งได้เห็นข้อพิรุธจากคำแถลงของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ที่ได้ออกมาแถลงแก้ต่างให้กับนายธนาธร เกี่ยวกับปัญหาของการโอนหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดว่าในวันที่ 8 มกราคมนั้นนายธนาธรได้หาเสียงที่จังหวัดบุรีรัมย์และเดินทางกลับจากจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงบ่ายเพื่อจะมาทำภารกิจในการโอนหุ้นโดยมีหลักฐานเป็นใบเสร็จ Easy Pass ชัดเจนว่านายธนาธรได้มาถึงกรุงเทพประมาณ 4 โมงเย็นซึ่งการเดินทางออกจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ มายังด่านธัญบุรีต้องใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง 27 นาที ซึ่งหากมาถึงด่านธัญบุรีในช่วงเย็นนายธนาธรจะต้องเดินทางตั้งแต่เช้าแต่นายธนาธรเดินทางในช่วงบ่ายโดยความจริงแล้วค่อนข้างเป็นไปได้ยากที่จะใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงกว่าทั้งนี้ในคำแถลงของนายปิยบุตรไม่พูดถึงหลักฐานการโอนเงินค่าซื้อขายหุ้นเข้าบัญชีหรือไม่มีสเตทเมนต์ธนาคารเพราะหลักฐานอื่นๆสามารถทำปลอมได้ทั้งหมดค่ะและมีประเด็นการโอนหุ้นไปโอนหุ้นมา ซึ่งไม่ปรากฏว่ามีเช็คหรือมีหลักฐานรวมทั้ง statement ของธนาคารมาแสดงให้ดูให้ครบทั้งหมดแต่อย่างใดค่ะนอกจากนี้ได้มีการร้องเรียนคัดค้านการเลือกตั้งโดยนายตรีรัตน์สิริจันทโรภาสผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสพรรคเพื่อไทยกรุงเทพมหานครเขต 13 บางกะปิวังทองหลางเขายื่นเรื่องร้องเรียนต่อกกต.เนื่องจากมีหลักฐานพบว่ามีบัตรเลือกตั้งหายไปกว่า 180 ใบในหน่วยเลือกตั้งที่ 13 เขตบางกะปิโดยนายตรีรัตน์กล่าวว่าผู้สังเกตการณ์ของพรรคพบว่าบัตรเลือกตั้งหายไปในหน่วยที่ 13 ของเขตเลือกตั้งที่ 13 ซึ่งในวันนี้ได้นำเอกสารหลักฐานของจำนวนบัตรเลือกตั้งมายื่นต่อกกต.ซึ่งหลักฐานที่พบมีบัตรเลือกตั้งจำนวน 860 ใบ ถูกใช้ลงคะแนน 594 ใบ เหลือ 266 ใบ แต่ในเอกสารเหลือเพียง 86 ใบ ทำให้มีบัตรเลือกตั้งหายไป 180 ใบ จึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าบัตรเลือกตั้งหายไปได้อย่างไรถึง 180 ใบ จึงได้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่บัตรเลือกตั้งถูกนำออกไปข้างนอก จึงอยากให้กกต.ตรวจสอบรวมถึงชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้น และให้เปิดเผยผลการนับคะแนนการเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้งค่ะ ซึ่งหากมีการกระทำผิดจริงในเขตเลือกตั้งนี้ จะต้องไม่ใช่แค่หน่วยเดียวที่จัดการเลือกตั้งใหม่ แต่ควรจัดการเลือกตั้งใหม่ทั้งเขตค่ะส่วนทางด้านสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเลขาธิการสำนักงานนายรักเกชาแฉฉาย กล่าวถึงความคืบหน้าการพิจารณาคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ อดีตผู้สมัครสสพรรคไทยรักษาชาติ ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครอง วินิจฉัยให้การเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคมเป็นโมฆะ ว่าผู้ตรวจได้มีมติรับคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณาแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 17 เมษายน และได้ส่งหนังสือให้ทางกกต.ชี้แจงในประเด็นที่ผู้ร้องตั้งข้อสังเกตภายในเวลา 7 วัน เนื่องจากเป็นประเด็นเร่งด่วน และอยู่ในความสนใจของสาธารณชน จำเป็นต้องเร่งการพิจารณา ซึ่งกรอบเวลาการชี้แจงจะครบกำหนดในวันที่ 25 เมษายนนี้ค่ะ ทั้งนี้เลขาธิการผู้ตรวจการแผ่นดินกล่าวอีกว่า หากกกต.ส่งคำชี้แจงกลับมาสำนักงานก็จะประมวลข้อมูลที่ได้รับเสนอเข้าที่ประชุมผู้ตรวจพิจารณาภายในสัปดาห์นี้ทันที เพื่อให้ทันในวันที่ 9 พฤษภาคมที่กกต.จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสและยืนยันว่าการพิจารณาคำร้องดังกล่าวจะต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องติดตามการพิจารณาการโอนหุ้นในบริษัทวีลักษณ์มีเดียของนายธนาธรว่าจะมีข้อสรุปออกมาอย่างไรต่อไปค่ะ นิวัฒน์ นนใสถ่ายภาพ ณัฎฐลักษณ์ ไชยคีรี รายงานค่ะ